เดี๋ยววันนี้เรามาแกงจืดวุ้นเส้นกันนะคะทุกคน วัตถุดิบของเราก็มีนี่ค่ะ หมูสับ ป้านิดเอามาตำกับสามเกลอ ตำสามเกลอให้แหลกแล้วก็บดหมูสับลงไป แล้วก็หมูสับจะเหนียว แล้วก็เห็ดหอม ต้นหอมผักชี เกลือป่น ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว และมีกระเทียมเจียวค่ะ มีเครื่องไม่มากค่ะ เดี๋ยวเราไปแกงจืดกันเลยนะคะ แกงจืดวุ้นเส้น แล้วก็มีวุ้นเส้นอีกหนึ่งอย่างแช่น้ำอยู่ค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ เห็ดหอมเราต้มแล้วนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่ง เห็ดหอม นี่คือหมูบะช่อ ตำสามเกลอเสร็จแล้วก็ตำหมูสับลงไปด้วย แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ปั้นก้อนไว้แล้ว เกลือป่นค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซอสปรุงรส ปิดฝาให้เดือดแป๊บนึง เดือดแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นไปค่ะ วุ้นเส้นเราแช่น้ำไว้จนพองตัวพอแล้วค่ะ ใส่ไปเลยเยอะๆ วุ้นเส้นก็เส้นใสแล้วนะคะ เส้นใสก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป เป็นเจียวเมื่อกี้ หอมมาก จืดวุ้นเส้นก็เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากค่ะ